พอทันทีได้สิจำมันแล้วโอ้ยปลาปบไปแล้ว กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้ะเด้อทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศ มื้อนี้วันจันทร์พี่น้องพบพ้อกับเฮาคือเก่าพี่น้อง เจใส่แดกพี่น้องแต่หน้าพันล่างแล้วพี่น้องกำลังเป่งน้องตัวนี้พี่น้องสิจกลงอีกพี่น้องเอ๋ย ให้มันซ้ำตัวน่ะพี่น้องเอ๋ย นึกว่าสิแล้วที่ถั่วได้พี่น้องว่าอันรถสิเมื่อมื้อนี้ ก็เลยดึงเขาเจ้าไว้อีกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแล้วมันบ่งามว่าซั่น <laughs> บ่งามในตาพี่น้องให้มันซ้ำกันพี่น้องเอ้ย เด้ปลาก็บ่อยเวียบ่อยเวียอยู่ เตรียมเก็บปูเก็บปลาเหมือนกันพี่น้องกินข้าวเช้าข้าวสวย ห่อข้าวห่ออันบักพริกแป้งนัวออกมาถ่าปลาปลาสิปบเบิดแหละ
อ้าวไม่ใหญ่ว่ะ มาเปล่าอย่างพาที่มึงออกไปนะแม่
<coughs> นี่เด้พี่น้องเป่งลง อุ้ยลงน้ำมันบ่หนาวดอกขึ้นมาพุ่นจักหนาว
ขี้ตมเลิกมาหาเลิกบ่จ้างนี่นะขี้ตมลายคืออีหยังนี่
บ่หลาย
เฮ็ดบ่ว่าหั่นนั่นนะเขาลงตึกนะ
มัน
ขี้ตมลายเลย
โดดใคร ต้องเอากุ้งก้อยกินเช้าก่อน หิวข้าวเด้
มันมีกลุ่มดิ
เนี่ยเป่งข้าวเดียวบกเลย ก็มีตัวเนาะ
พ่อปลาดุกก็มี ใส่เบ็ดก็ถือเขา ตัวคนหนึ่งนะใส่เบ็ดน่ะ ปลาคอมีตัวสองแขน
หอยสองปี
ไปจังมาสั่งให้กันลงนองแต่เช้า
พี่น้อง เจ๊ดำเจ๊เขียวกำลังสิอาบน้ำโคลนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องโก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  โอ้ยเยอะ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 
เอ๋
ถ้าผัดแหกันลงนองแต่เช้าแท้นี่บ่
มาไผ
บ่
ไม่
วินเอ้ยลงแก้มหอยซอยป้าในลูก บ่ได้ไปดอกของเฮียนมื้อนี้
ลงมาพ่อใหญ่เสือก
มื้อนี้วันจันทร์พี่น้อง
พ่อใหญ่เสือกลงมา
ติดอยู่เอิญ น่ะ
อุ้มดู
หอยหน่อยหอยใหญ่เอาหมดพี่น้องเอ้ย
ใส่เสื้อแขนยาวจะลงหรือได้นี่
เบ้าซ้ำบักอีน่ะเอออืมนักกูบักอีน่ะหน่อยหนึ่ง
ข่อยละเป็นคนมักหอย
หอยหน่อยหอยใหญ่
ลูกมึงเลยนี่
ชื่อนั่นได้นะแม่ ชื่อนั่นได้นะ
ชื่อนะ
เออ
ชื่ออีลำนำ
เอิญเอิญ ไปหาทงยีลำนำ <laughs> ฮิว
ชื่อมาหาได้พี่น้อง
อีละหันมา
สบายดีปะลุง หลำน้ำ
อีลำนำนั่นนี่พี่น้องตายเขี้ยวขักนอกมากระดาษใจเหม็นสะอาด
บ่ซื้อให้มันอีดำเลยได้
พี่น้องพังเด้อซื้อมาเจดำนะเด้อ ไผตั้งซื้อให้นะ
โอ้ยก็ตั้งเองนี่แหละเฮ้ย
เอาทงยางมาทงยางมาให้ใส่ห้อยน้ำป้านี่
อีหลี ลำน้ำอีกได้ชื่อกะเนาะ
ความคิดไอเดียดีมากค่ะ
มาอีตีนลำ
เตรียมหาตะลึงให้มันหลุดเลยนะคะ หมาตัวเนี้ย
ตีนดำดำตัวผู้หรือตัวแม่
โอ้พี่น้องเอ้ยสบายดีวันลมหนาวอีกครั้งพี่น้องเอ้ย
เป็นตัวแม่เด้ออ้าย
น้องสาวหล่าว่า เจดำลงก่อนว่าสัน
ไม่บอกหลาย
ร้านก็อยากมานํหักพันได้กินข้าว
อืม แต่ตอนนี้ก็เช้าอยู่พี่น้อง แต่เพื่อสิลงคลิปเฮ็ดหยังแล้วก็คือสิสวยไปแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่าบอยก็เอาหลุดไปหาต่าง
อืมโศกหัก
สุกฮะ
อ่าถ้าเกิดนะมันมันกัดหัวหอดเจ็บจับเพราะว่ามันบอก
มาเมื่อวานมาแย่งอยู่เอ้ยตัวแย่งมันหัวเต็งว่าสุกสุก
อืม กลัวให้ลงเอิญลงเก็บซอยกัน ให้มันเบิดนะหอยน้อยนะ จ้อนขึ้นสูงนะ พัดนุ่งมาลามแท้
แก่แล้วนะเออเลย
เฮ้ยไปเอาสวิงมาตรงเด้อหั่นน่ะกุ้งมันสิลงทางนั้นน่ะ พอกแทกนะ อันสิก้อยกุ้งปิ้งปลาโอ้ยกลัว มันปบหนีเบิดแล้วแล้ววะ
อืม
ติบข้าวปลาแดกเป็งนัวเฮาห่อออกมาพี่น้อง
ใส่ทงอยู่บ่
เออใส่ถุงนั่นแหละ
อันอันนี้ยังมัน
โทรหาบักอืม อันลูกชายหลาเจ๊ดำก็บ่ติดซ้ำ
โอ้ยฉันเขาฉัน
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง แดดอ่อนๆ
เอามาแล้วบ่จ๊ะ
จอยมันไก่สี มันไก่สีสี
จังว่าฟ้าวเฮ็ดแต่เช้าให้มันแล้วเขาเจ้าก็เฮ็ด เฮาผัดมีเวียกต่ออีกเด้
บ่ดิจะคือบ่ถามเลขนะฮะบ่เขาอ่ะ
อืม แม่นความเนาะเฮ้ย มันละเมอ เจ๊ดำว่าน้องมอดละเมออีกแล้วเมื่อคืนนี่ซะ
เออ
ลุกมานั่งเว้าเปดเปด แม่นได้เฮ้ย ถามคนละเมอน่ะเขาว่าบอกเลขคิ้วเขาว่า
อืมลุกมานั่งอ่ะอยู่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 ลุกมานั่งเว้ามือก็ซี่นำ
<laughs> ผัดเว้าผัดเว้าดังๆก็ยังว่ากูจนตื่นก็ยังว่า
บ่มือ มือชี้วับชี้วับโอ้ย มันสละมาบ่
บ่นะ
ท่านได้กินข้าวน้อยๆท่านได้กินข้าว ตอนนี้ยังกินปลา
คันแม่นมันใหญ่นะเฮ้ยเนาะ
อืม
ป๊าดทิอันนี้ผัดหน่วยน้อยหลายกว่าหน่วยใหญ่ คือว่าบ่ได้ค่อยกินมันคือบ่ใหญ่บ่หอยเนาะเฮ้ยเนาะ หรือมันบ่มีอันแนวกินแล้วมันนานใหญ่บ่
มันออกแม่พะลุ
แม่นไปไสเบิดซะคือเหลือแต่ลูก มื้อนี้มื้อสันวันดีพี่น้อง เจ๊ดำได้เก็บหอย ว่าสิเก็บปลาขอกบ่ได้เก็บนะเฮ้ย
อืม
อื
ว่าสิได้เก็บปลาขอค่ะ
ม ไม่เป็นใจให้เจ๊ดำเลย
เล็บมันถูกเจ็บ เล็บมันถูก เออถ้าคือมันบ่มีเลือด
<coughs> อ้าวบักน่ะปะกูดกบละบาดนี้ เอ้าลอยน้ำได้หั่นน่ะ บ่อนบ่วยๆอยู่ป่าน่ะ แต่จัก
แล้วมาจกออกเลย
อ้าวเจ้าสิบ่อยากกินปลาติเฮ้ยสิบ่อยากกินกุ้งติ
อืม
มันบ่
ก็ย่างแหละมันยังเช้าอยู่ ฟ้าวเฮ็ดแต่เช้าพี่น้อง แล้วก็สวยจักหน่อยให้เขาจก เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมงานกันพี่น้องพรุ่งนี้มีงานมีงานยังบ่บอกเด้อพี่น้องเด้อ รอดูพรุ่งนี้ค่ะ งานเขาจะมาสู่ขอเจ๊ดำ <laughs> มีแต่เว้าขี้ตัวพี่น้องอยู่เรื่อย
อะไรจะรวดเร็วปานนั้น
มีแต่เว้าขี้ตัวพี่น้องอยู่เรื่อยมีงานนั่นงานนี้รอลุ้นจนตาเหลือกพี่น้อง แล้วก็ตัวกันลาว ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ
เขาบอกให้เราต้มเลือดเหลือไม่
มันก็สิได้ถมหั้นแหละ บ่แล้วสิไปขุดแนวใดอีก
เอาพุ้ยโห้ยซะก่อน
ตอนนี้อีลำน้ำน่ะอยู่ในคอร์ดเสือเฮาอยู่พี่น้องเอ้ยอีลำน้ำน้อยนี่หุ้ยหุ้ยอีเขี้ยวเลยชุบ <laughs> ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ <coughs>
เดี๋ยวของน้องบ่ได้ลงเก็บเฮาบ่ได้ให้เด้อพี่น้องเอ้ยหอยนี่
โอ้ยมึงจะไปหยำกินหน่วยอันบ่หน่วยทอน
เฮาเก็บแล้วเฮาก็สิขายมาลงน้องเฮาเฉย เพราะเฮาก็มีน้องคือกัน
<laughs> สัมพอเด้งๆเด้งลงมาพี่น้องเอ้ยมันมาเก็บเอาหอยสิไปลงหนองมัน <laughs>
เก็บหอยไปปล่อยน้องเขาเลย เพราะแม่แต่ของน้องบ่ลง
ยังเฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่สินปั้นนี่พี่น้องเอ้ยยันสินเพิง
ว้ายไปเก็บได้เก็บเอาแล้ว
อ่ะฮิเว้านั่นน่ะแท็กเอ้ยที่เนยบอกไปโรงเรียนกับยาลูก
โอ้ใครไม่ฆ่าฮะวะ
<laughs> ว่าวจมหาบ่
อย่า ผู้บ่าวก็สิมาก็มาเด้อมาเก็บหอยเด้อ บ่ได้มักหอยละมา
เสือขึ้นเบิดสลีกเอ้ยสลามนี่ เอาขึ้นขั้นน้องผม จะได้กินกุ้งกินปลาเหาะอยู่บ่พี่น้องเอ้ยมีกุ้งมีปลาอยู่บ่ห้องปลาบ่ได้ปล่อยเนาะปีนี้ ปลาเก่า หากเห็นมันบ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย เอาขี้ต้มน่ะเต็งเมียนเฮ้ย
มาถือขู่ไปน้
เจ้าเยอะเว้านั่นนั่นกว่าเฮ้ย
ไอ้ร้อยป้ามาประดำนะ
อ๋อนี่ดูไปกระลุมไปชินไปชินซิงว่ะ
แมน
ำพ่อคือซิง
ซิงเหรอวะ
ชื่อซิง
มึงรู้จักคือปู่ถูกไหม
โอ้ยหูเบิดให้แหละ
โอ้ผมจักชื่อปูเจ้าลูกมันหาสแตง
หูเบิดพอเบิดแม่แล้วบ่หูสิ
โอ้ย
อ้า
ตัวใหญ่
โอ้ย ผมจักแต่
ทางไหน
ทำบัตรอาจารย์เหรอจ๊ะ
โอ้ยอย่าว่านะไอแขกๆนี่ นี่มาเสื่องกุ้ง
ปลาคอน้ำมันดงเหรอนะน่ะ
บ่ดมดอก
ย่าจะมันหมดกินดมมาแล้ว กูว่ากูจะไปกินกุ้ง
แม่นแท้ละแข้งเอากุ้ง
ว่าบ่อยากกินกุ้งบ่
กบเอาพอแล้วกบคอยเด้อ
กบ
กบข่อยได้บ่
ที่มาใส่กองไปกบ
แม่ผ้า ไอ้เล็ก
ว้าว ได้แล้ว
ตัวเดียว ตัวเดียวนะบ่ปลาคอดิ
อามาหน่อยเว้ยแน่ใจอันนั้น
พี่พี่น่าใส่กุ้งนะ
อ่ะเฮ้ยอ่ะเด้อว่าไปหาเอากระทางมาอีกด้วยว่าเนินเทียงมีบ่ ไป
กระทังได้ใช้
กระทางหรือกระคู่ถ้าเทียงเอามีบ่
ไอ้ มีแต่ไห้กันนะเอาบ่
ที่มันจะกิน เออ
โอ้ยปลาตัวเดียวนะเบิดน้องนะ
เบิดน้องปลาตัวเดียว
บ้าปลาลูกใหญ่ก็ย่างได้
มีแล้ว
ปลาดุกใหญ่มันก็สิหมุนต้มแล้ว
ต้มเอาจิตการเบิ่งนะถ้าเบิ่งนะขนาดน่ะปลาน่ะ
งมมึงด้วย งมมึงด้วยนะเออกบอันนั้นนะ
กระท้อน กบน่ะ ลอยกันนั่นน่ะ
พบก็เอาโลดนะ
เสียเสีย เสียกี่ตัวแล้วเสียกี่ตัวให้ลงกี่ตม
อยู่ใช้บ้านนี่เสียผดนะ
เออกี่ตัว ตัวให้เขาลงได้แล้วหรอบ่
โอ้โห
เจทอนแล้วอ่ะ เจทอนหากินกุ้ง
หอยผัดบ่มีบ่คือกะ
กวาดขึ้นอีก
ดินมันถมมาแล้ว
มันก็อยู่แต่เทิงเลยหอยอยู่หลุมมัน
อย่าว่าอ๋อตัวเดียวค่ะ
นี่นะหัวมันนะคุบเลย
คุบเลยคุบเลย
คุบเลย
ไปนะ
ขวดคุบเลยนะว่าแมนคุบป่า
เออ
กุ้งนะนั่นแหละในก้นมันนั่นด้วยนะตัวที่ใช้น่ะด้วยนะสามโตสามโต เนี่ยนะเออนั่น เนี่ยนะที่หนึ่งนะหลัง ของมึงจับกระกุ้ง
ใช่คือว่าเห็นกบ
จ้าพวกกบถือเจ้าสิใช่
มันกบตัวเดียว
นี่เหียนเลย
อาโตคงใหญ่
มียังดอก มีแต่กุ้ง เดียว
โอ้ยโตก็โค
ปล่อยจากทุ่งป่านะป้า มีกบตัวลงนี่นี่นี่
กบตัวลงแล้วเห็นก็ลงมาแม่ บ่สิมาบอกป้าผู้บ่เห็น
คีโบเนาะ คีโบ
ดีนะ ที่มีมาลงนะ
น้ำแหละ
มีได้ปลาดิ
ล้างมานะน้ำแหละเด้นะ
เออ ปลาทอนสิจับยิกลงอีโต
เอามาเฮ้ย
ปลุกปลุกปลุก
มาดูมันโตบักใหญ่นะฮัมแหละ
โอ้ยตามตรง
หูแล้วนะปลาดุกนะปลาดุกบ่มีเงียงดอก ตบกหูมันรอด
ปลาดุกพัน
อ่าผูกไปของประดำผูก
เด้กุ้งพี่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 
บ่แม่นป่าได้พี่กุ้งวะ
กุ้งกุ้ง
แต่กุ้งโอยต้อย
กุ้งนะมีแต่ต้นใหญ่ๆมีดิกต้มมด
นั่นแหละบ่ต้องให้ลงเก็บ นั่นแล้วกบนะ
ปวดเขาเลย
ตัวกุ้งนะทอน
นี่นะนี่
นี่จะอ้านะแหละ
นั่นนั่นนั่นกบนะ ตัวนานะ
ผมก็พอแห้งแล้วกุ้งนะ
วิ่งขาดแล้วกัน
มา
เบิร์ด
อุตส่าห์ที่ที่เขา
ไอ้เจ้ย
ทิม
มาหากัน ทำแหละจะเห็นแน่นะ
ไป
กวาดทางนี้นี่
ใช้ปลานะตะลี
ตะลีมีแต่เล็บตมบ่มีปลาดอก
ขั้นอยู่ยังขั้นอยู่
ให้น้องสลาเป็นตากล่องหายลงเก็บกุ้งพี่น้องเอ้ย ขายดูเอิญ อ่าเฮ็ดแล้วเก็บแล้วผัดข้าวเมื่อเบิดพี่น้องมุ้ยไปอยู่กินน้ำแต่คน
ป้า ปีกน้องพ่อกุ้งหรือแม่กุ้งอันนี้บ่
สลาวคือด้วยเอิ้น ทั้งกุ้งทั้งซิวพี่น้อง
เออยังมันออกมามันอน ทางกบ
หลายอยู่ทั้งกุ้งทั้งซิวเอาเอาใส่ของกบนี่
กบกบ
เอามามันสิตาย
กบไอ้ดิ
ให้มักลิกมาส่งให้อีเมค้างเมียนป่น ปลากับค้างเมียนแกงเมียนป่น กุ้งก็เอานี่เด้บ่พอแล้วบ่ให้ซ้ำนี่
เชื่อก็เอาเลยแหละ
เออเรากินผู้เดียวเรา รีบไปเอาท้องยางพักน้ำซ่อนกันเลย เอานี่ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ แม่งสุขุสุคนพี่น้องเฮาก็สิเฮ็ดกิน
มันโมเหี่ยวที่เอามาลาย
อยู่หน้ากินข้าวกันพี่น้องเอ้ย สำบายด
เอาอะไรเมื่อไม่ใหีญ่
โอ้ข้างกระจกน้องต่อแล้วพี่น้องเอ้ย
เหี่ยวได้เอามา